ถ้าใครกำลังหา coins ในเกม FIFA นะครับ ไปหาดูกันได้ที่ FIFA Coins Buy แล้วก็ใช้โค้ดของผม N94 จะได้ลดอีก 6% ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็กกันดีกว่านะครับวันนี้ เพราะ Team of the Season ที่แจ่มๆ มันอยู่ในแพ็คให้เราครับ แล้วก็ Team of the Week อาทิตย์นี้โคตรโหดมากเลยครับ เดี๋ยวไปดู Team of the Week ก่อนเลยครับ นี่ไงครับ Team of the Week เยี่ยมที่สุด ดูดิ ใบสี Gold Gold Card อะมีแค่ 2 ใบครับ ผมรู้จักแค่ดาวิดซิลวาแค่นั้นอะ What is this EA นี่เหรอ Team of the Week เว้ย ใบสีดำของมึง อะไรวะ Team of the Week ใบสีดำเราไม่แคร์ครับ เรามาดู Team of the Season กันเลย ดูดิครับ EA Sport Team of the Season มันเรียกนะ EA เรียก Team of the Season ที่ดีที่สุด มีดาวิดเดเฮเยอร์ เคียลีนี ดาวิดซิลวา ออตซิเมนดี้ โบเทง ฮัสซาร์ด เดบรอยน์ พ็อกบา เมสซี่ โรนัลโด ลาคาเซต บูฟอน นัลโด โรดริเกส ฟาบริกัส โรเบน ซานเชส เนมาร์ นอยเยอร์ เทอรี่ พาเยต พาเยตนี่ย้ายไปเวสต์แฮมแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีก เดี๋ยวซีซั่นหน้าเราจะดูว่าพาเยตจะเล่นเก่งหรือเปล่าให้เวสต์แฮม แล้วก็มีทอมัสมูล่ากับคาร์ลอสเทเวสด้วยครับ เนี่ย ใบสีฟ้าพวกนี้ครับ อยู่ในแพ็คให้เราตอนนี้ ผมขอร้องว่า EA จะให้ผมคนไหนคนหนึ่งที่เก่งๆ ขอร้องครับ EA มาครับ EA มี Special Pack ให้เรา Mega Pack 35,000 เปิดได้แค่ 10 แพ็ค เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้แล้วก็เปิดแพ็ค15,000อะไรเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้อ่ะ จะลองแบบนี้ดูครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยมา Come on first pack 15,000เริ่ม 15,000ก่อนนะครับ โอ้โห
21.
มาครับ เดี๋ยวเรามาลุย 35,000กันดีกว่า 35,000 first pack 35,000
Oh my God!
Oh
2,000 years later.
Oh my god! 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 อาเยนโรเบน 95 ใบสีฟ้า What the actual fuck ผมได้มันครับอาเยนโรเบน Oh my god โอ้ขอบคุณมากครับ EA ขอบคุณมาก Yes มันดูโหดครับอาเยนโรเบน 95 rating ใบสีฟ้า ไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้มันครับ ใบสีฟ้าเองอะมันเปิดได้โคตรยากมากเลยครับ มีคนบอกผมนะนี่กับแพ็คแบบนี้เราจะเปิดใบสีฟ้าได้ยากมากครับ แต่ผมโชคดีได้ 95 ไอเยนโรเบน โอ้ มาคริชิโอ มาคริชิโอเพิ่งได้ Team of the Season มาเมื่อก่อนหน้าเนี่ยครับ ครับ Thailand Harry Potter แปลว่า next pack ของเราแพ็คต่อไปเราจะได้ใบสีฟ้าไปดูกันเลย Come on Harry Potter บอกนะว่านี่จะเป็นใบสีฟ้า ในแพ็คนี้จะมีใบสีฟ้า ใบสีฟ้านะ โอ้ my god โอ้โห 84 ออสการ์ โอ้โห อีกละ Gary Cahill ทำไมไม่ให้ผมจอห์นเทอรี่ มาครับ last pack ของวันนี้ ผมจะได้โจฮาร์ด83 โจฮาร์ดเอาละครับทุกคนสำหรับ pack opening ของผมวันนี้หมดไปก่อนแค่นี้ ผมเปิดได้แพ็คที่ 2 ของผมนะ ผมเปิดได้ใบสีฟ้า 95 Arjen Robben What the hell EA ใจดีครับ แพ็คผมตอนนี้เริ่มดีขึ้นละ ผมชอบแบบนี้ ขออีกครับ ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไป ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็ Arjen Robben ใบสีฟ้า อย่าลืมกดปุ่มไลค์นะครับ แล้วก็ปุ่มติดตามกดได้นะครับข้างล่าง ถ้าอยากติดตาม FIFA วิดีโอหรือว่า FIFA 15 Pack Opening วิดีโอของผมในตอนต่อไป แล้วมาพบหาผมได้ที่เพจ iNat94 ลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนกันครับ แต่วันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ เอาแล้วผมจะอ๋อ Close!